สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับ วางลำโพง2ตัวไว้ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับลำโพง อีกตัวนะครับ ผมวาง ห่างออกไปประมาณน่าจะ100 เมตรนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ ก็อยู่ ถัดไปอีกนานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูลำโพงตัวนั้นนะครับ นี่นะครับลำโพงตัวนี้นะครับ เปิดไว้ประมาณ น่าจะ1 ชั่วโมงนะครับ อาจจะไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับ ผมไม่ได้ดูเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้นะครับ แล้วเราจะไปดูลำโพงอีกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับ ลำโพงอีกตัวอยู่ตรงนั้นนะครับ ถัดไปอีก ถัดนาไปหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถัดจากนานี้ไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูนะครับ ตรงนี้มีคน ขุดใส่เหมือนกันนะครับนี่รอยขุดใส่กะละมัง นี่นะครับลำโพงอีกตัวอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้รู้สึกว่าลมจะค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆลำโพงตัวนี้นะครับก็ใส่พร้อมๆกันนะครับกับ ลำโพงตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะได้น้อยกว่า ไอ้ที่ดูเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆใส่นะครับก็มีบางที่นะครับที่ได้เยอะ บางที่ที่ได้น้อยนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับว่า ตัวไหนจะได้เยอะกว่ากันนะครับ แต่อากาศช่วงนี้นะครับรู้สึกว่า ลมจะมาเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วนะครับตอนกลางคืน แต่ตอนกลางวันนะครับแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไว้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาดูผลงานกันนะครับว่า ตัวไหนจะได้เยอะกว่ากันนะครับ นี่นะครับเปิดไว้เลยนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณตี 5แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับ โอ้ เพื่อนๆมีมด โอ้ ได้เยอะอยู่นะครับ โอ้ย นี่นะครับเพื่อนๆ วันนี้ได้เยอะนะครับ น่าจะสักประมาณโลกว่านะครับเนี่ย โอ้ แต่รู้สึกว่ามดเยอะนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูอีกอันนะครับ ที่วางไว้ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อีกอันรู้สึกว่าเสียงจะไม่ดังนะครับ เพราะว่าน่าจะแบตหมดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้ชาร์จไฟเลย นี่ครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่ตรงไหน หาไม่เจอ อ้าว เจอแล้วนะครับนี่ นู่น ไฟแดงๆอยู่ แต่เสียงไม่ดังนะครับ โอ้ อันนี้ไม่รู้ดับไปตอนไหนนะครับ ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้จะได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ เพื่อนดูนะครับ ดูอีกอันนะครับ อันนี้ไอ้ลำโพงที่ดับนะครับ น่าจะเกิดจากแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ถ้ากดแล้วน่าจะดังนะครับ แต่สักพักก็จะดับไปอีก นี่ อาการแบตเตอรี่อ่อน นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ให้ดูผลงาน ที่รวมกันไปนะครับ น่าจะได้ประมาณ 2 กิโลนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ